นอนเลยแล้วกัน
ลองโยนอาหารดูลูก
เฮ้ยนางปลามาแล้ว
ไหน
นี่เมื่อกี้ดูเห็นสีส้มๆ
อุ้ยปลาอะไรนี่ เยอะแยะมากมายเลย
เป็ดจริงไหม
ว้ายเป็ด
เฮ้ย
อืม
เป็ดนั้นก็กินด้วยเหรอพ่อ
เออ
ปลาจริงได้เป็ดกินได้
โอ้โหเดี๋ยวหนูให้มันเยอะ
เดี๋ยวหนูไปให้ตรงนี้ได้
ๆแล้วขวัญระวังตกนะลูก
ค่ะ มีซูชิด้วย โอ้ปลาอะไร อย่าดูโยนของจริงแล้วนะ
ถ้ามีคนตัวมาเยอะของหนูมาก
หนู
เออ
โยนมาแย่งหนูเต็มเลย เพราะหนูให้เท่านี้
ดู
มาไกลมาก
ปลามาแย่งหนู
มีเปลด้วย
โอ้พี่ปังเป็ดกินได้
เหรอ
เป็ดก็กินได้เหมือนกันเหรอ
เป็ดสีขาวหนูหนูให้มันอยู่เป็ดมากินอาหารบ้าง
อืม นู่นเป็ดน้อย
เป็ดเป็ด
อุ้ย
อุ้ยปลาเยอะมาก
ใช่พี่ปังมีสินค้าด้วย
อืม
อุ้ยหนูเป็นคนแย่งให้มันเองค่ะ
ใช่
หนูเป็นคนให้มันเอง
เป็ดกินได้ไหมนะโยนลองโยนดิ
นี่หน้าหมดแล้ว
โอ้เป็ดก็กินได้อยู่
ดูแต่หนูเป็นคนเอาให้
เราหนูกาเทเยอะหนูกาเอาเยอะหนูกาเทได้ไหมอ่ะ
เทก็หมดเร็วดิ
เทนิดนึง
เออ
เทนิดนึง
บัวพอดีเลยเนี่ย ในขณะนี้
โอ้ น้ำใจ
เด็กๆมันไม่ค่อย
พี่ปังลองเป็ดเป็ดกับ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 
ตอนนี้มีแต่ปลาบลุมพี่
พี่ปังเมื่อกี้ปลามึงสาดน้ำใส่หนูอ่ะ
รอบนี้หนูจะให้หมดเลยนะพ่อ
เหรอ โอเค
อันนี้รอบสุดท้ายของ
หนึ่งสองสามโอ้โหหมดจริง พี่ปันหมดแล้ว เหลือน้องขวัญ
ให้พี่ช่วย
โอ้หมดเหมือนกัน
ยังไม่หมด
ยังอีกหนึ่งสองสาม
พี่ขอช่วย
น้องขวัญพี่เขาให้หมดหมดแล้ว
อึม อ่ะบ๊ายบายก่อน
บายบาย
บาย
บ๊ายบายน้องขวัญ
รอดูปลากินได้ไหมอ่ะ
โอเคได้
มันน้ำกระจายไหมหนูกระดู
เออ
ดู ก็เหมือนคนช้าแหละ
อืม
ทำอะไรช้า
ก็เต่ามันช้าเนี่ย
อืมน้องขวัญกำลังให้อาหารเต่า
พี่ปลาหนูขอให้อาหารกระต่ายด้วยได้ไหมอ่ะ
อืม ไหนเต่ากินยังลูกป้อนสิ
เอ๊ะ
เต่าอ้าปาก
อาปา
ว้ายตกเอาไหมไม่เป็นไรขี้ไหมไหม
อยากไปให้อาหารกระต่ายบ้าง
เหรอ
ตาเกาเกา เกา
เต่า
ระวังไว้ก่อน ป้าขอไปให้อาหารไก่ของพี่ปังบ้างได้ไหมพี่ปัง
เออ ไป หมดหรือยัง
ขอให้อาหารไก่บ้างได้ไหม
แต่
แต่พี่ยังไม่ได้ให้อาหารกระต่ายเลยกระต่ายแบบไม่ทัน ตายตายตายมากินอยู่
อ่ะลูกอ่ะให้อาหารตายตายอ่ะลูกหนูให้อาหารกระต่าย
ตายตัวเดียว
นี่หนูให้อ่ะหนูจับแม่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 จับด้วยนี่อย่างนี้อย่างนี้
หมดแล้ว ลุงหมดแล้ว ลุงหมดแล้ว
ตาย
ตาย
กระต่ายตาย
หนูอยากให้อันนี้
อ่ะ
ให้ตัวอะไรนะไก่เหรอ ไม่ให้ไก่เหรอ
แม่หนูอยากแม่
มันมันไม่ออกมากินหรอกลูกมันเราต้องวาง มานี่แม่เอาให้มามามาช่วย
หนูก็พ่อ ขอไปให้อาหารอื่นด้วยได้ไหมอ่ะ
แม่หนูขอช่วยได้ไหม
ให้อาหารอะไรนะ
ให้อาหารตัวอื่นด้วย
แม่หนูขอช่วยได้ไหม
ได้
เอาอีกหมดแล้ว
ได้
แม่ฝากให้ด้วยหนูขอ
แต่ว่าหนูยอมมือสัมผัสอยู่นะ
เอ้ย
อ่ะพี่
มัน
นกยุง
ปานให้อาหารเต่าดู
นกยุง
เต่าอ่ะลูกอ่ะ
ตาลันปีกินจ้า
เต่าล้านปีจ้ามันนอน
ตรงนั้นนกถ้าตรงนู้นมัน
อันนี้นี่ไปตรงนู้นตรงนู้นดีกว่ามามา
ค่ะ
เกินแม่ เข้าใจ
เต่า
เตา
อะไรอ่ะอันนี้อ้าม
แม่ตัวไหนกินได้
อ้าม แน่อ่ะหนูมานี่แม่จับมือมา
หนูหนูให้แล้ว
อ่ะหนูให้อีกให้อีกให้อีก ให้อีกสิเต่า
เต่าใหญ่
เต่าจ้า
เต่าสริน
เต่าจ้า
ไม่ได้ไว้หนู
อ่า
แม่ไม่ขอ
ไปหิวไหมหิวไหมอ่ะพี่ปันพี่ปันมา
เรียนเลย พี่ปาไม่ก้มกลัวนะถ้ากลัวไหน
เต่าเต่า
เตา
เต่า
ไหน
เตายังกินอยู่
อับปากอับปาก
นี่ตัวนี้ยังยัง
อับปาก
เอ้
เอ
ให้หนู
ย
อ
ให้หนูเอาเอง
อ่ะน้องขวัญบ้าง
หนูหนูหนูจับเป็นบิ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 น
ห
อืม
นูเอาหนู
อาหาร
เออ
ทำได้
อย่าใกล้มืออย่าใกล้มือลูกเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยก่อน อ่ะหยิบเอออ่ะ
อ่ะเต่าโว้ยคีบดีๆลูก
เว้ย ไหนว่าหนูว่าทำได้เอา
ทำได้อยู่
พ่อ ถ้าเราใช้เป็ดต้องกินอะไรพ่อ
ไหน
อ่ะ
ถ้าเราใช้เป็ดต้องกินอะไร
เธอ
เป็ดเหรอ
โอ้ยเธอทำไม่ได้แล้ว
อ่ะขวัญอ่ะเอาไหมเอ๊ะมันมันมันขึ้นมาแล้วขวัญอาปากเต่าอาปากอาปากเต่าอาปากอาปากเอ
เอาไหมแม่จับมือด้วยอ่ะ เออนี่
๊
เข้าใจไหม
หนูด้วยอาจารย์
มัน
อ๋อ
อ่า
จะหมดแล้ว
อ่ะลูกอ่ะ
อ่ะเต่า
อ่ามเอ้
แม่หนูขอด้วย
เออ
ยหนึ่งทิ้งหนึ่งสามสี่อันอ่ะเสียดายอ่ะ
ไม่
อ่ะปาน
อ่ะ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 ลูกอ่ะอ่ะตา
เต่า
ตาจ๋าจับมือพี่ปันเหรออ้ายเธอ
หมดแล้วไม่เอาหนูพ่อขอให้ให้อาหารไทยบ้างได้ไหม
ได้
อ่ะลูกอ่ะ
ไปพาหนูไป
พ่อหนูอยาก
เดี๋ยว
หน่อย
ห้าร้อยจัง
ก่อนแป๊บ อืม
ตัวละห้าร้อยบาท
ไหน
อ่ะลูกอ่ะ
เออเหรอ
เป็ด
จำหน่ายอ๋อจำหน่ายลูกเป็ด
โอ้ยแต่ตาแบบนี้เนาะอ่ะมานี่
อยากไปให้เป็ดอ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ
โดนตัก โอเค
อันละห้าร้อยเลยนะ
เฮ้ย